สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องนายเหมรชวนหิวอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีโอกาสกลับบ้านนะครับ ผมพอดี วันนี้เรามีเราจะ มารีวิวคั้นน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็ จะทำน้ำน้ำน้ำไซรัปนะครับ จากน้ำอ้อย มาดูขั้นตอนกรรมวิธีการทำน้ำไซรัปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือ ขูดเปลือกน้ำอ้อยก่อน แล้วก็ รีดน้ำอ้อย แล้วก็เอาไป ทำน้ำไซรัป เอาเริ่มกันเลยครับ มือใหม่นะครับ <laughs> ระหว่างที่เราเตรียมน้ำน้ำอ้อยนะครับ ก็คือเราต้อง ไป ขัดเปลือกปอกเปลือกน้ำเปลือกอ้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาคั้นกับเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีผู้ช่วยครับ น้องนวินพาเพลินนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค วันนี้น้องนวินมาทำอะไรครับ
มาคันช่วยนายนายทำ คั้นน้ำอ้อยนะครับ
น้ำจะทำน้ำอะไรครับ น้ำ น้ำไซรัป โอเคเราพร้อมกันแล้ว
ใช่ครับ
ลงมือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคทำยังไงครับ เออ
หาด้านที่มีปลายแหลมนะครับ
อ่าด้านนี้มีปลายแหลม
ด้านนี้ ใช่ครับใส่เข้าไป
โอเค
แล้วก็รอละละด้านหนึ่งนะครับ คั้นแค่สองรอบพอนะครับ
สองรอบพอยังครับ โอเค เอาไปแหลมเข้า จากที่เราคั้นน้ำอ้อยเมื่อกี้เรา ได้ เนี่ยเต็มนี้ประมาณสิบแปดลิตรนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ ถ้าคั้นน้ำขวดขายเราก็จะได้ประมาณเก้าสิบขวดนะครับ ขวดละสิบบาท ก็เราจะทำน้ำไซรัปนะครับอันนี้ประมาณสิบแปดลิตร ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้น้ำไซรัปสักกี่ขวดนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเรากรองอีกรอบนึงครับ เพื่อ ความสะอาด กรองใส่หม้อใหญ่เลย โอเคครับเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนการวิธีการทำน้ำไซรัปนะครับวันนี้ เราจะใช้เตาถ่านครับเพราะว่า ถ้าใช้เป็นแก๊สมันก็จะเปลืองสิ้นเปลืองมากๆอันนี้เราใช้ หม้อ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกรรมวิธีการทำน้ำไซรัปนะครับอันนี้เป็น เป็นน้ำน้ำอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับจากสวนของเรา ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ปลอดภัยแล้วก็เป็นอ้อยที่คั้นน้ำไว้ขายนะครับรับรองว่ามันต้องหวานและก็หอมพิเศษกว่าอ้อยพันธุ์อื่นๆแน่นอน โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีครับน้ำเดือด เราก็ช้อนฟองออก อันนี้เรา เริ่มทำครั้งแรกนะครับ เราเป็นการทดลองนะครับ ต้นแบบ มาจาก YouTube ของช่อง สามอาชีพ ของลุงสมเด็จนะครับ เราก็เอามาดัดแปลงใช้ หนึ่งชั่วโมงครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมง มาดู ก็ น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่ครับ สองชั่วโมงผ่านไป ไฟอ่อน ยังเป็นน้ำอยู่ครับ ใกล้ได้แล้วนะครับ สามชั่วโมง ผ่านไป ใกล้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำไซรัปเราก็กำลังจะได้ที่แล้วครับ อีกสักสิบกว่านาทีก็จะน่าจะได้แล้วครับ น้ำไซรัปเราก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้เย็น แล้วก็จะบรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์ของเราว่าจะน้ำจะสวยแค่ไหนครับผม หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำไซรัปประมาณสามชั่วโมงกว่านะครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาบรรจุลงขวดนะครับ ว่าจะได้สักกี่ขวดนะครับ เราก็มีผู้ช่วยมาช่วยเหมือนเดิมครับผม
สวัสดีครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราเทใส่นี้แล้วก็เอาใส่ขวดนะครับ
โอ้หยุด
อันนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ กองฝุ่น น้องจับนะครับ บอกด้วยนะถ้าพอ
ถุงมือมันบังยังไม่พอยังไม่พอ
พอยังครับ
ยังพอ
โอเคแค่นี้ น้องปิดฝาเลยครับ
ปิดฝาแล้วเหรอ
หกนะครับ
ปิด อืมได้แล้ว
โอเค ได้แล้วเอาน้องดูที
นี่
นี่น้ำอะไรครับ น้ำไซรัปจากสวน
โอ้
อ้อยสบายดีนะครับ ได้แล้วหนึ่งขวดอ่าน้องดูด้วย
ย
จับนะครับ
เวลาเปิดก็ปิดง่ายเหมือนกันนะครับผมบอกก็แค่กดไม่ต้องใช้แรง
ลืมบอกนะครับ พอแค่ไหน
พอ
ปิดฝาครับ
อืมได้แล้ว
เอาขวดใหม่ครับ
อืม เร็วๆครับนาย วนเย็นมาครับ พอจะพอแล้วครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ
อ๋อถึงปลายใช่ไหม ถึงปลายพอแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่มันมันแรกนะครับ
โอเคน้อง เยี่ยมมาก นั่นแหละช่วยจับ
ต้องทำให้ฝามันตรงๆนะครับตรง กดลง
โอเคมีแรงไหมโอ้เยี่ยมมาก
อืม
เก่งนะเนี่ย ไป จับดีๆนะครับ บอกเลยนะถ้าเต็ม
พอโอ้อู้
เอ้าเลยเหรอ
ไม่เป็นไรขนาดนี้ก็ได้
เอาวาง ได้ใช่ไหม โอเค
นี่นายกรอกเร็วมากเลย
กล่องเร็วเหรอ ลงเลยใช่ไหม ไม่ลงอ่ะ
มันเด้ง
นี่เหรอ
เออได้แล้วได้แล้ว
อันอื่นเขาลงไหม
ลงลง ลงหมดเลยอันหนึ่ง
หลังจากที่เรา ทำน้ำไซรัปนะครับจากน้ำ น้ำตาลอ้อยคั้นสดสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ น้ำสิบแปดลิตรก็ ดูแล้วก็จะได้ เรากรอกใส่ขวดนะครับ ได้ เท่าไหร่ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ สิบหก แปด ยี่สิบ อ่าได้ยี่สิบ กับอีกนิดนึงนะครับ ก็ ประโยชน์ของน้ำน้ำไซรัปนะครับก็จะเป็นอ่า เอาไปทำ ใส่กาแฟ ทำอาหารแทนน้ำตาล เป็นทางเลือกใหม่นะครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพเพราะว่า สวนของเราเนี่ย อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีนะครับโอเคเรายินดีจะ จำหน่าย นะครับภายใต้แบรนด์ สบายดีนะครับผม เจอกันนะครับเร็วๆนี้เปิดตัว โอเคครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนายเหมรด้วยครับ บ๊ายบาย